โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก2025 วันที่ 9 กรกฎาคม เวลา 10 นาฬิกา บัลแกเรียพบบราซิล เวลา 13:30 น.เกาหลีใต้พบโปแลนด์ เวลา 17:20 น.ฝรั่งเศสพบญี่ปุ่น เวลา 18 นาฬิกา เช็กพบเซอร์เบีย เวลา 22 นาฬิกา อิตาลีพบเบลเยียม เวลาเที่ยงคืนครึ่ง เยอรมนีพบแคนาดา เวลาตี 1 ครึ่ง เนเธอร์แลนด์พบตุรกี เวลาตี 4โดมินิกันพบจีน เช้าที่ 10 กรกฎาคม เวลา 7:30 น.ไทยพบสหรัฐอเมริกา ช่องถ่ายทอดสด VBTV